สวัสดีครับผม อยู่กับเราช่องพายบุญส่งนะครับ น้องธันวา คือเก่าครับผมพี่น้อง ครับวันนี้ มาหาเห็ดครับผม จะไม่ได้เห็ดจักดอกหรอกครับ มาครับควันเทนเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่เรามาอยู่ที่นี่ แหล่งหญ้าของควานออสนะครับ
อ๋อ อันนี้คือของแปลงหยางคนออกเด็
แม่นครับ นี่ เห็ดเยอะครับ แปลงนี้แต่ก่อนในแต่ต้นสมัยที่ยังไม่ได้ บุกเบิกนี่วู แต่ที่ตรงนี้ที่ของควานออสนี่เป็นที่เห็ดขึ้นโดยเฉพาะเลยนะครับ
อ๋อ
เทศกาลนี้เป็นเทศกาลเห็ดนะครับ
ครับผม
ใครอยากกินเห็ดก็มาหาควานเต้ยครับ
อ๋อ ครับผม
เดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดเบื่อนะครับ
ครับผม
โอ้วันนั้นเขาก็พา
อ๋อ เก็บไปได้ทุกอย่างเลยครับผม
หมูเบนไปเก็บนะครับเขาบอกว่าอู้เห็ดขึ้นเยอะแยะไม่มีคนเก็บเขาจะเก็บได้ไงบอกเห็ดมันกินไม่ได้ครับเขาก็เลยไม่พากันเก็บครับ
ครับผม อ๋อ ครับผม ที่เจ้าต้องเก็บโชว์พี่น้องจักดอกหนึ่งเบิ่ง
ฮะ
เอาที่เฮ็ดที่กินได้แบบใด
เห็ดที่กินได้นะ
อืม
แต่คอยบ่ฮู้ด้วยว่าเห็ดเป็นเห็ดหยัง
แต่บ่ฮู้ชื่อเนาะ
แต่ว่า
เอาที่แบบว่ามันกินได้อะ
เห็นอยู่ไหน นี่ ตัวนี้กินได้
อืมนี่ที่
นี่ก็กินได้ แต่คอย ไปหูความรู้มาแล้วที่เขาว่า เห็ดตัวใดที่ว่าท้องมันบ่แม่นท้องสีดำนะ ถ้าว่าท้องขาวเขาว่ามันกินได้หมด เห็ดมันบ่มีพิษเขาว่า
อืม
ถ้าว่าท้องมันดำนะมันกินบ่ได้เขาว่า
ครับ ปานนั้น คืออันใดบ่มีพิษแต่เอาเฮ็ดกินบ่ได้ มันงูอะเห่าเขาคือกินอยู่จังซี่มีพิษ
ฮะ งูเห่านะ
เออ
งูเห่ามันเห่าซื่อ
อืม บ่ว่ามีพิษนะ
อันนี้พิษตัว แต่เราบ่ได้กินพิษมัน
อ๋อเขากินอันนั้นมันติ นี่ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู พญาซีมคนเนาะจากที่เราโดนแล้วนะทีเนาะเราบ่ค่อยได้มาหาเพิ่นเนาะ
ตั้งแต่พุ่นแล้ว
แต่
ตั้งแต่อยู่มูนพุ่นแล้ว
เออ คุณเนาะ
ตอนนี้เราก็เอา ที่ทิศออด
นี่ครับ
พอดีถูกต้อง
ที่ทิศข่อยเก็บตัวนี้นะทิศ
คนไทย ได้
นี่
<laughs> เจ้าเก็บตัวนี้บ่เก่าสี
เออ
โอ้อันนี้ <laughs> มันคนเขากินเขาก็กินทิศ อันนี้มันเป็นเห็ดอันนั้นเห็ดไส้เดือน คนกินก็กินตัวนี้ คุณ เดี๋ยวรถ มีแต่รถคนนะครับเขาไปหาเห็ด อู้รถหลายครับปานงานวัดเลย จอดตั้งแต่ <laughs> หน้าปากซอย
จะเข้ามาทางพี่เด้อสร้างตกมัน
<laughs> ตัวแก้ว มือนะมาตัวเอาสร้างรถกันรถอีหลี
สร้างตกมันอยู่
นี่ครับ เล่นพิเรนอีกแล้ว
จับว่าท่านได้ครับจะฝ่ากลับมาเด้อ
พิเรนอีกแล้วครับ มีเขาคนเดียวที่พิเรนอย่างนี้ครับ
ไปเลยทิศคุณจะเลยมาใส่ออกไปเลยทิศ
ไป
ยินเสียงบอกว่าข้างตกมันจับไม่ได้ครับ
ออกไปเลยครับ
ออกไปเลยครับมอไซค์ครับ
ขับรถออกอย่างเร็ว
จับว่าท่านได้อยู่
มันหอดเจ้าบ่นะ มาดูพ่อพลายสิริมงคลกับทางวัฒนาครับ คือยางเข้าไปอย่างสันเนาะ
ไปฟังก็รู้ว่าดิ
พวกก็มาคอยสิห้าเลยแล้วคอยอะ <laughs> สองหนุ่มสาวอยู่ด้วยกันครับ
สร้างรถสร้างรถจับประทัดได้ยังไง
เขาหูมันแล้วทิศ ตัวนี้เขาไว้ให้ไปให้ตัวนั้น
ให้เราตัดไหม
<laughs> แล้วว่าเรา ไว้ให้อีตัวนั้นมากินยาอ่อนเขาว่า
คนเอาตัดไหมครับ
<laughs> ใส่ว่าตือกันถ้าว่าบ่ตกมันก็บ่เฮ็ดหยังใส่ดอกเขาว่า
ธรรมดาแล้วครับสี่คนนะครับผม
โอ้ ปานนั้นก็ให้ขึ้นขี่คอ
นั่นลอยกันถึงเนาะ
โอ้ หลายสิริมงคลเล่นงานควานเต้ยแล้วครับ โอ้ นี่เห็นหน้ากันไม่ได้แล้วรู้สึกว่าจะเห็นหน้ากันไม่ได้แล้วครับ รู้สึกว่าจะจำฝังใจแล้วมันบ่ติด
จำฟังใจเลยอ่ะ
จำหน้าได้แล้วเนาะ
เห็นหน้าไฟว่ามันสวมไม่ได้วะ
เออว่ามันนี่ละตอนนั้นน่ะตอนที่คอยย่อยมักไปยกคอยว่าจังซี่ นี่ละว่า หมอนี่ละ โอ้ <laughs> ได้ว่าอีเขาไปเลยก็ว่าไอ้เจ้าโกเขา <laughs> คือเป็นจังซี่
เขาบอกมาเลยครับว่าไง
โอ้ นี่ขนาดบ่ได้ย่อยเลยตอนย่อยบ่ได้เฮ็ดใส่สำนีเลยเนาะที่เนาะ นี่ละ
เนี่ยครับช้าง
สร้างมัน หลอกให้เราตายใจอย่างนี้แหละครับ
ต่างกันคือโผไฟนี่มันแล้วนะทีเนาะคือรถเนาะ บ่ได้ขับคันใดกับถนัดคันนั้นแหละ
แหน สร้างก็คือรถคือหยังแหละครับ อีหยังที่เฮาจับประจำมันก็สิถนัดมือเฮาเนาะ
ครับ
อันนี้เฮาบ่เคยจับบ่เคยเลี้ยงเขาก็สิ บ่ฮู้จังหวะบ่ฮู้หยังนะคือกัน ธรรมชาติครับ ไม่ใช่ของเราเลี้ยง เป็นปกติครับ
เดินจัดไปหนึ่งดอกนะครับเมื่อกี้ครับ
<laughs> เกือบแล้วครับ เกือบกลิ้งออกมาเหมือนลูกฟุตบอลแล้วนะครับ ดีนะครับ ยังมีไหวพริบปฏิภาณทัน
ไอพิปฏิทานธนสารสมบัติ ควันอดแกล้งเรานะครับเราจะแกล้งคนอดคืนครับแต่ก่อนคนอดบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะพี่เนาะ
นี่ถ้า สมมติว่าควานเตยเข้าได้นะครับ รับรองมีหายแน่นอนสิริมงคลครับ
แก่ไปถึงสองแล้วที
<laughs> เกไปเลย เกไปลาไปมงคืนเนาะไอ้มาเห็นเล่นหาอยู่นั่นเนาะที่เนาะ
ไล่นี้ไปสองเลย เอาโสมาตัดให้มันคือของจริงไงอาทิตย์นะ เอาอัน มันจะคล้องเข้ามาสิ
โมเมนต์ ทิศ
ก็ว่าเอาเครื่องตัดหญ้าไปเสียงมา
อันที่จริงเขาเฮ็ดจังซี่ก็ได้ทิศ
ฮะ
เขาโยนหญ้า ไปจังซี่แม่นบ่เขาโยนหญ้าไปเรื่อยๆให้สร้างขยับไปเขาก็แก้มองกกลักลามไปกกดีเรื่อยๆ
ขอยามันบ่คอยได้ลามมาที่ขอยาไล่ล่วงไปเลย
<laughs> เอ้ย
แต่ยักมันกันนั้น
อันนี้เรื่องเล็กกว่าสิบกลายเป็นเรื่องใหญ่เนาะ
กันมามันใส่ปอกเลยข่อยกล้าแก้ไอ้อาทิตย์ อันทั้งสี่ข่อยยำลวงไล่ลวงข่อยไปเลยนะ
อันนี้เฮ็ดใส่คัก กว่าต้น หน่อย เราไม่ได้มาหยอกเขานะครับเราไม่คิดว่าเขาจะทำใส่เรานะเพราะว่าเราเอาอาหารมาให้เขาเมื่อกี้นะครับ ปกติก็ไม่เห็นจะทำใส่นะครับทำใส่กับตอนตกมันแค่นั้นเลย โอ้
สร้างนี่บ่ได้จำหนาอาทิตย์จำเสียงจำกลิ่นอาทิตย์เนาะ
ทำเสียงยังกลิ่น
บ่แม่นเสียงเจ้าของนี่แม่นเลยเนาะอีหยะ
แม่น
ให้มันจำหนามัน เห็นหน้าข่อยจังซี่นะ
โอ้บ่ธรรมดาพ่อใหญ่ คัก เห็นนอนเถอะวะ เฮ้ยครับ สองหนุ่มสาวเขาอยู่ด้วยกัน วันนั้นไปอยู่ที่วังทะลุนะครับ แม่น้ำมูล นี่ก็ย้ายมาที่ แปลงหญ้าของควานออสแล้วนะครับ ไปไหนไปด้วยกันครับ
ไปไหนไปด้วยไปช่วยสักบาท
<laughs> สองหนุ่มสาวครับเขาจะถูกกันมากครับสองเชือกนี้
เพราะว่าสีมงคลนี่คือกันกับงูเห่าอะสิ
เป็นหยัง
งูจงอางอะ
เรากัดบ่
เขาสิแบบบ่เขาสิแบบ
ให้ไม่เบียด
คันเฮาอยู่ซื่อๆนี่ปั๊บ เขาสินิ่งกันคันเฮา
<laughs> เออ แล้วเขาขยับ
เรียกเคลื่อนไหวนี่ปั๊บขยับปั๊บเขาสิ
เขาจะขยับตามเขา
ขยับตามเฮาเลยสิเนาะ
แล้วเจ้าแบบ ลองยืนอยู่ซื่อแล้วก็ให้ทิดออดเขาแก้สู่บางทีแก้สู่แล้วให้ย่างมาหาเจ้า ถ้าว่าเจ้าบ่ขยับเขาสิขยับตามเจ้าบ่
คอยว่าข่อยสิขยับว่าติ
<laughs> คือว่าเจ้าสิแล่นก่อน
บ่ข่อยยันปั้วข่อยเลยอาทิตย์
ไอ้พวกกับใครตัว
หดข่อยลงนั่นเนาะ
ยัน จับกอดแล้วเขาไปหาเจ้าโตเจ้าโคงอะเฮ็ดจังได๋แล้ว นี่ครับ สองเชือก ในป่าใหญ่ครับ
เชื่อจังมาเปรียบนะ
ครับ มาเอาหญ้า
ติดตาม
ครับเจ้าของไม่อยู่ครับ พี่บอกว่าอยู่นี่ทั้งวันครับวันนี้
เจ้าของเขาว่าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ้าของก็บอกควานเตอร์เข้าไปเลยเข้าไปเลยครับ เกือบกลิ้งมาเหมือนลูกฟุตบอลแล้วนะครับเมื่อกี้ นี่แหละครับ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน จะจนใจเอง
คิด
ฮะ
จะหูว่า
หู
ต่อไปข่อยเศร้าอกหักแล้ว
เป็นหยัง
เพราะว่าไอ้ไม้ไทยเพิ่นบอก คนน่ารักอกหักก็คือ
ก็คือว่าเจ้านะฮักติ <laughs> โอ้ย
แต่เนี่ยบอกหยอกกันนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเคยเตรียมแต่ละมื้อ
ความฮักมันขึ้นอยู่กับคนสองคนทิด
ครับ
มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่ง
ครับ เอานั่นเบิ่งเอานั่นเบิ่ง เอา ทางเบิ่ง
ฮะ
ทางเบิ่ง
ทางนะ
เออทางโจ ความฮักมันคือทางบ่ติด
ความฮักมันก็คล้ายๆกับทางนี่แหละครับ ถนนใหญ่นะ
ครับ
ถ้าว่าเขาได้หมดใจหมดฮักแล้ว มันก็คือถนนใหญ่น่ะล่ะ ถนนใหญ่มันก็มีแต่ทางกลับรถครับ ไม่มีทางกลับมา
อืมครับผม กลับมาเด้อ
<laughs>
ไป
นี่พระเอกมิวสิก
เอาเครื่องตัดหญ้าที่เอาไปเชียงกู
คือสัญญาที่เราไปเสียง
เออ
เอาอีกแล้ว
อันนี้เจ้าท่านไทยไปนี่
ไทย
บอกไป
ไป
จัดไปเลยมาพี่
นี่ครับ แผนการที่เรียนอีกแล้วเมื่อกี้เห็นไอ้เหลือไปเห็นเครื่องตัดหญ้าของควานออดที่วางไว้นะครับ
เครื่องตัดหญ้าคนอดนะครับ เอาเครื่องตัดหญ้าคนอดไปเสียงครับ
เอาไปเสี่ยงบ่
ครับเอาไปซ่อนนะครับเดี๋ยว ว่าทิศออดมาบ่เห็นเครื่องตัดหญ้าเป็นยังไงสิเป็นยังไงครับ
สิเป็นจังได อ้าวถ้าเบิ่ง
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวไปพอกันคลิปหน้า
เพราะว่าคลิปนี้มัน
คลิปนี้ ครับ
เวลามันก็
เดี๋ยว
พอสมควรแล้วครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพอกันคลิปหน้านะครับเนาะ